โอเคนะครับมาลองเทสฟิต
สวยไหม
หนึ่งจุดห้า กันนะครับตัวขึ้นลายเอาเลย ใช้น้ำล่อเย็นนะครับ เดินฟิตเลยไหม
ยังยังยังตี ไปแหล่ลายมันขึ้นตะกี้ก่อนหรอ
ไม่ต้องให้มานะเดี๋ยวไม่สวย
นี่เดินฟิตเลย
มีเดินฟิตแล้ววะ เดี๋ยวไปรักประมาณแถวนี้เดี๋ยวน้องยึดถึงกับปอลงไม่ดูสักที
ได้
สำหรับดามตัวนี้ก็ ถือว่าขึ้นง่ายอยู่นะครับ โอเค
น้อยครับนี่ยับลึกไปสักนิด
ลึกใช่ไหมลึกไปเลย
แต่ช่วย
หลายเท้ากันเลยนะ
มันลายลายจะเท้ากันเลย
โอเค
บางทีพอขึ้นนึงอ้วหน้า
อืม
อ้วยอดเลี่ยมนึงบอกว่าไปเรื่อยๆบ้างเรื่อยบ้างเรื่อย
โอเคเอาต่อไปเลยเนาะ เราต้องหาระยะก็เหมือนกันนะครับตัวเนี้ยไม่ได้ว่ามาถึงก็ขึ้นได้เลยนะครับเราต้องหาระยะลงให้มันได้ระยะนะครับกับชิ้นงานนะครับ มันก็จะขึ้นง่ายแต่เราก็แค่ห้าแค่ทีเดียวนะครับ
เดียว
แล้วก็จำไว้ ว่าต้องลงกี่แผ่น อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทีหลังก็ขึ้นง่ายเลยนะครับ นี่ถือว่าลึกนะจริงๆก็ไม่ได้ลึกขนาดนี้นะครับ
อืมตัวลึก
ลึกมากก็ไม่ดีเจ็บมือเวลาแทง
ใช่มือ
เดี๋ยวมาดูตอนเจ็บกันนะครับนี่เดินแค่เดินรอบเดียวนะครับ เดี๋ยวมาเทสถึงน้องปอลุมกันนะ โอเคปิดน้ำรอเย็นก่อน น้ำรอเย็นเดี๋ยวเป่าลมนะครับดู ปุ๊บโอ้
เอาเลย
ลายตามันหมดเลยนะครับ สวยเลยแหละนะครับ ฟีด หนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวสนใจก็เดี๋ยวสอบตามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำราคาตั้งไว้ในเพจนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ